อันนี้กำลังทำอะไรลูก
อัดจารบีครับ
อัดจารบี อันนี้จะเป็นเครื่องมือในการอัดจารบีนะคะ มาดูลีลาการอัดจารบี จารบีสีสวยเนาะ จารบีนี่ทำจากอะไรอะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นการ
จักเด้อวะ
ชักแล้ว
มันคล้ายๆครีมมันเหมือนกับวัสลีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ สารหล่อลื่น
สารหล่อลื่นแต่ว่ามันแบบเขามีความข้นเหนียว จุดไหนที่ควรอัดจารบีบ้าง
พวกจุดหมุนต่างๆครับพวกเพลาพวก
จุดหมุนต่างๆ
ใช่ครับ
เราว่ามันเข่าตาเด้อ มันก็จะออกมาทีละปึ๊ดทีละปึ๊ดทีละปึ๊ด นั่นไง นี่ตรงเพลา แปรบแปรบแปรบ โอ้ เยี่ยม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  ตรงบริเวณ แหนบ ไอ้ที่ดำๆก็คือเป็น เหมือนตัวจาระบีเก่า
อันเก่าครับ ใช่ครับ
ปูดออกมา นี่ค่ะ อันนี้อันเก่า อันนี้อันใหม่สีสวยสีสวยสีสวยเลย จาระบีเก่า โอเค